มาหาซื้อ มาเลยมาเลยมาหาซื้ออะไรดี
หยุด
โอ้โห มีหมด
ดูก่อน
ไหนอะอยู่ไหนอะกระจุกกระจิก
เมื่อกี้เห็น
กระจุกกระจิกน่ารักไปหมดเลยยี่สิบห้าบาท
มีปะไม่มีหรอก
มีไหมอะ
ไม่รู้
มีปะ มีปะไม่มีหรอก มีปะ อยู่ไหนล่ะ
นี่ฝั่งนั้น
ไหนอะ
กี้
ไหนเอ่ยไหนที่เราต้องการ
เดี๋ยว
อันไหนที่เราต้องการอยู่ไหน เนี่ยเหรอโอ้โหมีเยอะเลยอ่ะ นี่ไง
หนูอยากได้
โมชิโมชิ
หนูอยาก
อุ้ยอันนี้น่ารักกว่า
พี่เอา
อ๋อที่มันใช้แบบสะดวกสะดวกอ่ะ
หนูจะเอาอันนี้อ่ะสรุป
อุ้ยอันนี้ทำไมมันน่ารักเกินไปแล้วนะเนี่ย เกินปุยมุยเนี่ย อันนี้มันน่ารักเกินปุยมุย
หนูเอาก็ได้อะหนูเอาเลย
เกินปุยมุยหนูเอาอะไรเร็วๆหนูเอาที่ไปสกูได้
หนูอยาก
easy easy อ่ะ
เอาเอาแบบนี้ดีกว่าแบบแบบห้อยอ่ะ
มันใหญ่ไป
อ๋อใส่กระเป๋าไม่ได้
ใช่
เอาอันนี้
อันนี้เหรอ
อูกระต่ายอ่ะ
น้องจะเอาอันนี้เหรอ มันไม่ได้ มันไม่มีสาย
เอา
เนี่ยเขาต้องให้แบบนี้
เอาเหรอหนูจะเอาอันไหน
หนูจะเอาอันนี้ไหม
หนูเอาสีม่วงหนูไม่ถึง
หนูชอบสีม่วงเหรออุ๊ยเอานี้นะ
ไม่ชอบ
เอามาชอบสีม่วงเหรอ
หนูอยากได้ของเล่นเลย
มันคะ
หนูอยากได้ของเล่น
ของเล่นเหรอคะต้องบอกป๊าป๊าไหม
เออ
ไปดูดิอยากได้อะไร
ข้างหน้าอยู่ตรงนี้
ไหนอะ
อยากได้เครื่องเขียน
พอเหอะ
โอ้ยพอเหอะทำไม
พอเหอะ
ทำไมต้องพอ มันทำหายแล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรไป
มีของเล่นเยอะ ข้างหลังด้วยตรงนี้
ไหน
มีของเล่นเยอะ
โอ้โห เอ็งหาเรื่องป๊าป๊าจัดการเองแล้วนะเนี่ย เนี่ยเอาหมอนมาเนี่ย เอาอะไร เอาเป็ดได้ไหม
ไม่เอามา
เอาอะไรเร็วๆ จะไปแล้ว เอานี่ไหมเอาคอโคไดนี่ไหม
เอาหมาสีโมโช
เอาอะไร
โอเค
หนูจะเอาอะไร พอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้ว ไปไหมไปไปจัดการ
เอา
ไปจ่ายตังค์แล้ว
อันนี้
ชอบ เอาอยากได้เนี่ย
ฮะมามีเราอยากได้อันนั้นน่ะ
ไม่มีตังค่ะ ไม่มีตังค่ะ
ไม่ได้
แค่นี้ก็พอแล้วไหมไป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 
แอะไม่ได้
มีห้าห้าค่ะ
อะไร
เก็บด้วยมีห้า
มามีหลังจากกิน อาการปวดท้องมาแล้ว
กินเยอะอะสิ ไป
อืม ไปนะ
จ่ายตังค์
ได้ไหม
เอาไปทำอะไร
ไอ้กระติกน้ำหนูไง
มีไม่ใช่เหรอของหนูอ่ะ
โอ้โห
ป๊าป๊าหาอะไรอ่ะ
ศูนย์พัน ศูนย์พันไปแล้ว
แบบในที่อะไรอ่ะ
หาทำนะ
ไม่มีที่เก็บของไงก็ของเยอะไงป้ามาจ่ายตังค์เร็วๆ
ไม่ไอ้กระติกน้ำอันศูนย์พันไปแล้ว
ติ่งน้ำอะไรเร็วๆแบตมันมีจะหมดแล้ว นี่ไงทำไมมันน่ารักจังเลยน่ะ ของเขาซื้อมาได้เลย เออทำไมไม่เอาแบบเนี้ย
ซื้อมาแล้วเขาไม่เอาอ่ะ
ไม่ใช่ ของลูกค้าเหรอคะ ของลูกค้าเหรอคะ
กระบอกน้ำไม่ใช่ค่ะพี่เขามาวางไว้เฉยๆค่ะพวกสายชาร์จอะ เออขอมาวางไว้เฉยๆนะคะ
อ๋อต้าไม่เอาอันนี้ อันนี้มันน่ารักดี อันนี้ไหม
เอาสีม่วงสองอันอ่ะ
มาวางไว้เฉย
อันนี้น่ารักกว่า
อืม
อันนี้ไหม
อะไรคืออะไร
นี่อันนี้มันน่ารักกว่าเอาไหม
บีเด็กเหรอ
อืม อันนี้มันใหญ่
คือมันมีถ้าซื้อเครื่องเขียนตอนนี้เขาลดสี่สิบ
ฮึ
เอาเล็กๆไหมโอเคไหมโอ
เปอร์เซ็นต์